5 ของฝากต้องห้ามพลาด ที่สถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเล มหาวิทยาลัยบูรพา 1. ตุ๊กตาหมึกมีหลายหนวด แต่ความรักติดจรวดมีให้เธอนะ 2. ฉลามชอบงับคุณ ส่วนผมน่ะ ชอบคุณงับ 3. ปลานีโมจะพบในทะเล ส่วนคนใจไม่โลเลพบได้ที่เรา 4. โลมาเป็นสัตว์แสนรู้ แต่ที่อยากได้เนื้อคู่เนี่ยต้องมูที่ไหนนะ 5. ซื้อพวงกุญแจจะได้บุญ หากเกิดชอบคุณเนี่ยจะได้ไหมนะ รักท้องฟ้า ห่วงทะเล แต่อยากเซไปหาเขา ถ้าเธอไม่อยากเหงา มาเอา ของฝากกับเราที่อควาเรียมบางแสนก็ได้นะ